สวัสดีจ้า มื้อนี้ MaeGai มาแจ้งข่าวอีกแล้วเนาะค่ะ ข่าวดีเยียวยาเกษตรกร ล่าสุดกระทรวงเกษตรส่งรายชื่อผ่านการทบทวนสิทธิ์ รับเงินให้ธ.ก.ส.โอนเงินเพิ่มอีก 100,000 กว่าราย ตรวจสอบสิทธิ์ได้ที่ www.moac.go.th ตรวจสอบสถานะโอนเงิน www.เยียวยาเกษตรกร.com นะคะ อันนี้ข่าวดีนะคะ วันที่ 28 มิถุนายน 2563 ความคืบหน้ามาตรการเยียวยาเกษตรกรช่วยเหลือ โครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ล่าสุดแหล่งข่าวธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์เพื่อการเกษตร เปิดเผยว่านะคะ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ส่งรายชื่อ เกษตรกรที่ส่งกลับไปให้กระทรวงเกษตรตรวจสอบสถานะทบทวนการรับสิทธิ์เงินเยียวยามาให้ธ.ก.ส.โอนเงินเยียวยาเพิ่มอีกกว่า 100,000 รายนะคะ หลังจากนี้ธ.ก.ส.จะตรวจสอบสิทธิ์นะคะ ตรวจสอบสถานะการมีชีวิต ความถูกต้อง บัญชีรับเงินโอนนะคะ ของเกษตรกรกว่า 100,000 รายที่กระทรวงเกษตรส่งมาให้ เมื่อตรวจสอบเสร็จทางธ.ก.ส.ก็จะจ่ายเงินเข้าบัญชีเกษตรกรทันที โดยเกษตรกรสามารถเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ได้ตามเว็บไซต์ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ตรงเมนูสีแดงนะคะ ตรวจสอบสิทธิ์เงินเยียวยาเกษตรกร และตรวจสอบความคืบหน้าในการโอนเงินเมนูสีน้ำเงินนะคะ ถ้าการโอนเงินจะเป็นเมนูสีน้ำเงินนะคะเยียวยาเกษตรกร .com หรือ www.เยียวยาเกษตรกร .com โดยตรงนะคะ ทั้งนี้จากข้อมูลของธกส.พบว่ามีรายชื่อเกษตรกรที่ธกส.ส่งคืน ข้อมูลให้กระทรวงเกษตรตรวจสอบสถานะเพิ่มทั้งสิ้นนะคะ 132,905 รายนะคะ อันนี้ก็คือความคืบหน้านะคะ ตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคม 2563 ถึงวันที่ 26 มิถุนายน 2563 ธกส.โอนเงินเยียวยาแล้วทั้งสิ้นนะคะ 72,401.46 ล้านบาท ประกอบด้วยการโอนเงินงวดที่ 1 เดือนพฤษภาคม 2563 มีเกษตรกรที่ได้รับเงินทั้งสิ้นนะคะ 7,272,614 ราย รวมเงินนะคะ 36,363.07 ล้านบาทนะคะ อันนี้ก็คืองวดที่ 1 สำหรับงวดที่ 2 นะคะ ในเดือนมิถุนายน 2563 มีเกษตรกรที่ได้รับเงิน 7,207,700 7,677 รายนะคะ รวมเงินทั้งหมดของงวดที่ 2 นะคะ 36,038.39 ล้านบาท อย่างไรก็ตามก็ยังมีเกษตรกรที่เกษตรกร แจ้งบัญชีธนาคารอื่นที่อยู่ระหว่างการดำเนินการตรวจสอบบัญชีกว่า 60,474 ราย เกษตรกรที่ไม่สามารถโอนเงินเยียวยาได้ เนื่องจากไม่พบบัญชี หรือยังไม่ได้แจ้งบัญชีมาที่ธกส.อีก 126,713 ราย เกษตรกรทั้งสองกลุ่มสามารถแจ้งเลขที่บัญชีและตรวจสอบสถานะการโอนเงินได้ที่ www.เยียวยาเกษตรกร.com นะคะ ส่วนเกษตรกรที่ธ.ก.ส.ไม่สามารถจ่ายเงินเข้าบัญชีของผู้ที่ได้รับสิทธิ์เงินเยียวยากว่า 7.4 หมื่นราย เนื่องจากเกษตรกรเสียชีวิต เลขบัตรประจำตัวประชาชนผิดนะคะ และเลขบัตรประจำตัวประชาชนถูกจำหน่ายหรือยกเลิกไปแล้วนะคะ ไม่พบบัญชีธนาคาร หรือบัญชีธนาคารไม่สมบูรณ์ จึงขอให้เร่งตรวจสอบรายชื่อที่สำนักงานเกษตรอำเภอ ปิดประกาศในชุมชน และติดต่อขอแก้ไขข้อมูลโดยด่วนนะคะ เมื่อวันที่ 25 มิถุนายน 2563 ที่ผ่านมากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้แจ้งผลการอุทธรณ์สิทธิ์ให้กับเกษตรกร หลายราย ที่ผ่านการพิจารณาของคณะกรรมการอุทธรณ์ให้ได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาเกษตรกรสามารถเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ได้ที่ www.moac.go.th นะคะ คลิกเมนูตรวจสอบสถานะ อุทธรณ์เงินเยียวยาเกษตรกร หากเกษตรกรที่ผ่านการพิจารณาให้ได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาจะขึ้นข้อความว่า ได้รับสิทธิ์เยียวยาเกษตรกรนะคะสำหรับข่าวนี้ก็เป็นความคืบหน้าของพ่อแม่พี่น้องนะคะ ซึ่งทางกระทรวงเกษตรก็ส่ง บัญชีรายชื่อมาให้กว่าธ.ก.ส.โอนเงินเพิ่มอีกกว่า 100,000 รายนะคะแม่ไก่ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามตรงปุ่มสีแดงและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ไก่นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่คอมเมนต์อย่างเป็นกันเองและเป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ แม่ไก่ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้นะคะ ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ สวัสดีค่ะ